เรียบร้อยเนาะสีกใบน้ำตองน้ำตาลเรียบร้อยแม่นบ่บ่มีหยังเกี่ยวข้องกันเนาะ
เออ โดยบ่มีหยังเนาะถือว่าตัด
มีแต่ลูกอย่างเดียว
แล้วตัดความเยื่อใยแล้ว
แม่น มีแต่ว่ามาเลี้ยงลูกซอยเคินเท่านั้นถ้าหนุ่มๆสนใจกันเนาะ
คือยากว่าเพิ่นมักแบบว่าเออเพิ่นมักแบบว่าความขยันของเจ้าในก็ความแบบว่าเออสาวบ้านๆเนาะหากินแบบธรรมดา
แม่น
ก่อนได้ของข่อยนี่
ธรรมชาติ
โดย
อ่า
อืม
เดี๋ยวก่อนแชร์เด้
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่อยากหาอยู่หาทำงานอย่างอยู่เนาะแต่ว่าหักคือว่าแหละทุนบ่มีก็ขายผักก็ต้องเอาเงินไปซื้อก่อนมาขายก่อนเนาะ
โดย
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะหรือว่าจะเป็นทาง FC พังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนเช้าๆบ่ได้เช้าบ่ได้ประมาณ10โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสาววาสนาก็เลยเดินทางมาบ้านโนนยางเนาะมาหาสาวแดดอีกแล้วมื้อนี้เนาะก็มาเด่นมาทักทายมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะก็มื้อนี้ก็มากะวันที่16เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันที่สิบหกก็มีบุญบ้านขึ้นก็มีบุญบั้งไฟเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะแล้วก็มีงานหลายๆอย่างก็ได้ มีสงกรานต์ขึ้นเด่นสงกรานต์น้ำก็ว่าได้เนาะถือว่ามวนพอสมควรเนาะบ้านนี้เนาะโดยปะไปหาทักทายสาวแนทได้ว่าขึ้นเป็นจังใดอยู่จังใดเด่นสงกรานต์ปีใหม่ม่วนบ่จังใดขึ้นได้ไปเที่ยวไปเด่นอยู่บ่เนาะชื่อจังใดเนาะก็ไปสอบถามโอ้ร่มกันเลยว่า เป็นจังใด ชีวิตเป็นมาครอบครัวเนาะหรือว่าไล่ไปเล่นไปเที่ยวด้วยยากลูกยากเต้าก็ยังบ่ฮู้เรื่องนี้เนาะเพราะว่าต้องไปสอบถามโอ้ร่มกันเลยว่าจังใดหัวใจก็ยังว่างอยู่บ่เนาะมีคนมาจับมาจองแล้วบ่สาวแดดของเฮาเนาะโดยป้าไปทักทายกันเลยคันอยู่เฮือนอยู่ในตอนนี้เนาะ
สาวแนท
โดยสบายดีเนาะ
สบายดีสาว
โดย
แรดเนาะ
แรดแรด
อ่า
บอกพี่ตลอดเนาะ
มีแต่ออกเน็ตทุกคนเลย เปลี่ยนชื่อสับเป็นยัง
ซื้อเน็ตซะเนาะ
เอ้ยโดยเป็นยังไงมื้อนี้ไปทางไหนมามื้อนี้
เน็ตก็ได้ หากะมาแต่โรงหมอ
หามาแต่ห้องหมอ
แม่
ไปยังห้องหมอ
พาลูกสาวไปลูกสาวบ่สบาย
เออ
อื ม
ลูกสาวสบาย
ดินน้ำลายบ่สงกรานต์
บ่แบบปอดเพิ่นขึ้นแล้วก็แบบไอหั้นนะมีแต่ไอ
อืม
อ๋อเป็นปอดน้ำ
อืม
แม่
อืมเป็นได้จังมือแหละ
เป็นได้อาทิตย์หนึ่ง
อืม
จนเป็นได้อาทิตย์หนึ่งหากับไปหาหมอเมื่อวานนี้โอ้ยน้องพี่น้องเลย
ค่าสงกรานต์บ่เนาะ
อ่า
บ่เราว่าพังเบิ่งคิวมันสิเศร้าแล้วเนาะ
กินยาแล้วก็นึกว่าเพิ่นสิเซาหั้นแหละ
อื
อ๋อ
มแล้วบ่เศร้าซ้ำ
พาไปหา แม่นพาไปหาหมอแล้วอยู่คลินิกแล้วก็เพิ่นกินยาบ่ลงแล้วก็พาไปโรงหมออีก
โดย
โดย
อืมไปห้องหมอจะได้น่ะ
โรงหมอ109
ห้องหมอร้อยเก้าบ่
แม่น
อืม
เบิดเท่าไหรไปหาหมอเบิดหลายอยู่บ่
บ่เท่าไหร่ไป
อันมื้อไปคลินิกหาเบิดเงินล้านห้า
โอ้
บัดไปโรงหมออีกก็อั่นเบิดล้านเจ็ดเพราะว่ามันแพงอยู่แล้ว
นะ เบิดตลอดเนาะ
โอ้ตกเกือบเป็นสามล้านกว่า
สามล้านปลายอะเนาะ
แม่น
ก็เลยขอหมอออกมา บ่มีเงินจ่ายก็เลยบ่ไหว
บ่ไหวเนาะ
เออ เด็กน้อยเนาะเดี๋ยวก็เป็นนั่นเด็กก็เป็นนี่
เจ้าก็บ่ได้ไปดินใช้เลยสงกรานต์กะ
แม่น
ค่าแต่ลูกบ่สำบายเนาะไปบ่ม่วนแล้ว
เผาลูก
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดติบ่
แม่นอยู่เรือน
อ่า
อยู่เรือนคือเก่า
แม่น
ผู้ไรนะผู้ผู้หลานเนาะ
คนใหญ่บ่
ผู้หล้าผู้น้อย
อ๋อ คนน้อยๆนะ
อืมอีกอย่างเรากับเพิ่นตัวน้อยเนาะอย่าเราบ่แข็งแรงแน่เนาะ
แม่น
อืมโอ้ยให้เช้าๆให้ไวซะเนาะ
เลย
ให้เพิ่นเศร้าไว้หายไว้ <laughs> เออทั้งแม่ได้สักกินข้าวกินน้ำและมื้อนี้
อันยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินอยู่
แม่นเราก็พากันออกมาว่าสิ ยังบ่อยากแหน่
เป็นจั่งใดคือกินสวยแท้
มันเมื่อยนะ
เมื่อย
อืมแบบไปโรงหมอ
เมื่อยไปดิดน้ำ
บ่ขึ้นเมื่อยขึ้นคิดคิด
แบบไปโรงหมอนี่ มีไผไปนอนนำซะ
คิดหันคิดนี่เนาะ
อันมีแต่แม่ลูกนี่แหละสามคน
โอ้เอาลูก
ลูกสาวกก
ชาวกูก็เอาไปแล้วอีก
แม่น
เพราะว่ามีตู้อยู่ผู้เดียวแล้วบ่
แม่น
เอาไว้ขึ้นก็ย่านว่าขึ้นเฒ่าแล้วเบิ่งบ่ได้เนาะ
แม่น
อืม
นอนจะคืนไปห้องหมอ
สามคืน
นอนสามคืนเบิดเงินสองล้านไป
แม่น
เออเป็นในไข้ในบ่จะตอนนี้นะ
เพิ่นก็ยังไออยู่หักคอหมอออกมาเลยเพราะว่าสิพาอั่นเพิ่นไปกวดอยู่อันนั้นอีกหมู่ว่าหม้องหั้นดีหม้องนี้ดีก็สิพาออก
พาไปทุกหม่องเนาะ
เพิ่นอันอืมเพิ่นห่มบ่แบบเพิ่นอบอยู่ติ
แม่นห่มแต่ว่าอาการเพิ่นก็ยังไอยังแบบยังไอยังฮากนำหั้นนะ
เออ
โอ้ทั้งอายทั้งห้า
เพิ่นเป็นมาแต่นั้นยังน้อยๆตะกี้ก็เป็นบ่คือหาก็เป็นบ่คือว่าจังได
แม่นเป็นแต่น้อยๆ
โอ้บ่ได้ก็เป็นแต่เกิดมาแล้วเนาะบ่ได้ก็เนาะ
เป็น
แม่น
สุขภาพบ่อยากแข็งแรงเนาะ
ปกตินี่คนเป็นปอดนี่สหนาหนาวเลยเนาะแต่เก่าเนาะ
นี่หน้าร้อนขึ้นก็เป็นเนาะ
บ่หน้าร้อนก็สิมักขึ้นได้เพราะว่ามันความร้อนมันจะสิได้ปอดขึ้นคือกัน
อืม
ร้อนแรงเด้ร้อนเกิน แบบซี้ว่าซะ
ร้อนเกินก็กินเย็นกินหยังนั่นเทื่อกินน้ำเย็นน้ำหยัง
เป็นกำลังใจให้เราเฮาก็ได้สาวแรดเอ้ยเนาะเพราะว่าเรากับบ่มีผู้นำพาเนาะก็
แม่น
มีแต่ผู้เดียวเนาะ
แม่น
ผู้เดียวแล่น
แล่นเนาะ
เมื่อยอยู่บ่
เมื่อย
เมื่อยคือท้ออยู่บ่
ก็คือท้ออยู่แต่ว่า
ก็ต้องสู้เนาะ
สู้เลยเนาะคนเฮาเนาะ
ท้อก็สู้
เราต้องสู้นะ
คือท้ออยู่พอมองหน้าลูกแล้วมีกำลังใจขึ้นมาแม่นบ่
โดย
ถึงเฮาสิท้อสิเมื่อยใดก็ต้องสู้เพื่อลูก
โดย
เลย
อืมอืมอืม
เพราะว่าลูกยังสองเนาะท้อบ่ได้เพราะว่าอีกอย่างอื่นก็ยายพร้อมเพิ่นจะแก่แหละเนาะ
โอ้
แม่น
ดูแลทั้งเด็กน้อยทั้งคนแก่เนาะอยู่นี่
เออเนาะก็คือว่าแล้วมื้อนี้ก็ถือว่า มาให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็มีข่าวดีพร้อมเนาะใช่เฮาเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่าบัดนี้ก็มื้อนี้ก็มีงานบอกคือเสียงตู้เสียงเพลง
โอ้ยขอได้คือปวดเจ้าแท้ว่าเนาะ
แม่นบุญบั้งไฟ
เอ้ยคือเสียงตู้อ่าคือเสียงตู้คือเสียงอีช่างช็อตแชทช็อตแชทอยู่เนาะ
ยังบ่พอบ่
อ่าก็เลยแบบว่า
ดึกคืนๆเลย
เพิ่นก็เริ่มท้อมหยังเฮาก็มาให้กำลังใจแล้วก็มีข่าวดีนํ
โดย
โดย
แม่น
เนาะ
พอได้อันเนาะ
ดีใจว่าได้ยินข่าวดีกัน
ข่าวดีอย่างนี้บาดนี้แล้ววะ
ฮะ
เออข่าวดีขอจะเอาจากมือหลังถ้วย
เนาะกินกองไว้แต่เมื่อวานนี่ติ
เออกินปีใหม่เด้กินปีใหม่ว่านเด้
เนาะอืมแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะว่ะเนาะอืมโดยพอดีมี FC
ว่าหยอกเพิ่นเนาะ
เด้อ FC เพิ่นให้ฝากมาถามว่าทางสาวแรดเนาะ
โดย
โดย
เลิกหย่ากับผัวแน่นอนเด้อบ่เพิ่นว่านะ
โดย
โดย
หย่าแล้วเนาะตัดขาดแบบบ่มีเยื่อใยแล้ว
แม่น แม่น
อืมอืมอืมเพราะว่าเพิ่นก็อยากมั่นใจเนาะถ้าเพิ่นสิมักสิฮักเพิ่นก็อยากมั่นใจว่าทางสาวแรดนี่ได้เลิกหย่ากับผัวแบบตัดขาดจะบ่หั้นนะเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็อยากฮู้เพิ่นเพิ่นก็ค่อนข้างจะมีอายุแล้วห้าสิบกว่าแล้วอืมรับได้อยู่บ่ห้าสิบกว่า
โดยรับได้
รับได้หากแต่ทางอ้ายเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นคนลาวเด้
อ๋อ
คนลาวหากแต่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เวียงพุ่น
อ๋อ
อืมหากแต่ว่าอ้ายเพิ่นน่ะอยู่ต่างประเทศอ้ายอ้ายของบ่าวนั่นน่ะ
โดย
แต่ว่าอันผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศเพิ่นฝากให้ข่อยมาถามเจ้าแล้วติดต่อเจ้าให้น้องชายเรา
อ๋อ
หั้นนะ
โดย
ติดต่อให้น้องชายอีกตัวหนึง
โดยเอาเพราะว่าเราเห็นน่ะเรามักนะว่า
อ๋อสืบชะตา
คนแบบนี้น่ะขยันเราอะเพราะว่าเราเห็นคลิปเจ้าว่าตะกี้เจ้าว่าว่าขายผักขายหญ้าเนาะ
โดย
โดย
ยังคือจะขายคือเก่าอยู่ว่าขายผัก
แม่นมันคือจะขาย
ยังคือจะขายคือเก่า
ถ้ามีทุนก็อยากขายเนาะ
อืม
และคำมีทุนน่ะสิค้าขายคือเก่าเนาะ
แม่น
อืม
วันนี้พักกันในเดินเพื่อนเจ้านี่คือจะปลูกลายจะปลูกไว้ขายบ่
แบบขายแหน่แล้วก็ไว้ใส่หั้นใส่นี่แหน่
อ๋อ
ไปกินเองแน่เนาะ
ไว้กินแน่
อืมอืมอืมโดย อันนี้ก็เดี๋ยวเบื้องอ่าลึกเบื้องในหรือว่าเรื่องส่วนตัวฉันใดก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ที่เรื่องเนาะสำเร็จเนาะเท่ากับพูดคร่าวๆให้ก็ให้
โดย โดย
FC เพิ่นหาผู้นะ
แม่นอยู่เนาะ
พอมีคนสนใจน้องเพิ่นหั้นนะเนาะเฮาก็ได้
อืม
เออ <laughs> เออดีใจแล้วเพิ่นสิได้เนื้อคู่ว่าซั่น
ว่าแต่เปิดใจมากผู้ใดก็สมอยแท้ว่าติ
เคย เคยได้ร่มแล้วบ่
เออ
เคยได้ร่มกับอ้ายเพิ่นแล้วบ่
ก็ยังบ่เคย
เพิ่
ยังเนาะ
เนาะเพราะว่า
นยังบ่ฮู้หยังเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นให้มาฝากมาถามมา
เพิ่นก็หาก็เห็น
แม่นอยู่
ซื่อเนาะ
อ่าเพิ่นให้ฝากมาถามว่าเลิกกับผัวแน่นอนน่ะบ่นะ
อ่า
ก็ว่าเลิกแล้วก็เพิ่นสิมักสิฮักเฮาก็ผู้สิมามักมาฮักน้องเพิ่นก็แบบมีหวังแน่เลยเนาะ
แม่น
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
อยู่เนาะ
เออ
ก็เรียบร้อยเนาะสีกใบน้ำตอกน้ำตาลเรียบร้อยแม่นบ่บ่มีหยังเกี่ยวข้องกันเนาะ
เออ โดยบ่มีหยังเนาะแต่ว่าตัด
ๆมีแต่ลูกอย่างเดียว
นั่นแล้วตัดความเยื่อใยแล้ว
แม่น มีแต่ว่ามาเลี้ยงลูกซอยเคินเท่านั้นถ้าหนุ่มๆสนใจกันเนาะ
อืม ยากแล้วเพิ่นมักแบบว่าเออเพิ่นมักแบบว่าความขยันของเจ้าแล้วก็ความแบบว่าเออสาวบ้านๆเนาะหากินแบบธรรมดา
แม่น
ก่อนได้ของข่อยนี่
ธรรมชาติ
โดย
อ่า
อืม
เดี๋ยวก่อนแชร์เด้อ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่อยากหาอยู่หาทำงานหยังอยู่เนาะแต่ว่าหากคือว่าแหละทุนบ่มีก็ขายผักก็ต้องเอาเงินไปซื้อก่อนมาขายก่อนเนาะ
อืม โดย อืมเขาว่าหาลงทุนขายผักนี่เขาซื้อไปซื้อแต่เทื่อเท่าไหร่เบิดเท่าไหร่เท่าไหร่
โดย ลางเทื่อก็ล้านปลายสองล้านอิหยังแบบถามผักมันเป็นราคาก็
มันก็แล้วแต่พักเนาะ
มันแล้วแต่แบบบ่จำกัดหั้นนะสมมุติว่าขายก็ว่าสิเบิดก็รับเอาในตลาดมันแบบมาขายนั่งขายต่อ
อ๋อสำหรับว่าได้ขายดีอยู่นี่เนาะ
ถ้าอันต้นต้นทุนเฮาไปซื้อนี่เท่าไหร่ก็
ฮะ
ต้นต้นทุนยังลูก
ยัง
ภาษาผู้ไปหาอยู่ไส
ภาษาอยู่ข้างในลูกล่ะ
โอ้ยมา
กล้าว่าสองล้านนี่พ่อบ่สองล้าน
ฮะ
สองล้านนี่ก็พ่อได้มนอยู่บ่
แม่น
ก็ได้หมุนแบบนี้เฮาลงทุนสองล้านกีบบัดเฮาขายได้ได้กำไรเท่าไหร่บัด
แบบจักสิว่าแนวใดหั้นนะแบบเราก็ประมาณ
ประมาณบ่ได้อิงตามมือใดมือลายมือหน่อยเนาะ
อิงตามอะไร
แล้วแต่
อืม
แล้วแต่
แล้วแต่คนซื้ออีกเนาะ
อิงตาม แม่น
แม่น
มือเบิดแน่มือบ่เบิดแน่เนาะ
อิงตามมือได้
แม่น
แม่นบางเทื่ออารมณ์ดีเป็นคายเขาลายซะไปสิรูปตัวนั้นอีกหั้นนะเออเพิ่ม
แม่น เพิ่ม
เออ
เขาเด้
เพิ่มให้เพิ่น
อีกอย่างเพิ่นเป็นคนใจดีเลยนะ
อ่า
เพิ่นเป็นแม่ค้าเพิ่นสิยิ้มยิ้มเก่ง
ถ้าขายบ่เบิดกะ มันจะเน่าจะยังเลือกออกอีกแม่นล่ะวะก็ลุกไปอีกแบบนั้นอีก
แม่น บ่ อีกอย่างถือว่ามาซื้อมาเถอะแพ้มให้แบบนี้หั้นนะมันก็เลยรูปแบบนี้แหละเออ
ผมว่าดอกเราก็ได้
โดยเนาะกับอ่ะแต่สั้นก็บ่อยากเว่าลายอย่าห่างเนาะแต่เฮาเนาะ
เนาะ
โดย
ก็ถือว่าเอาข้าวดีให้
โดย
ให้ขึ้นเนาะ
น้องเล็กเลย
เนาะ
โดยพอดีขึ้น
อย่างเด้
ข่าวดีอย่างนี้บาดนี้
เอามาล้างถ้วยเฮ้ย
รุ่น
โอ้ยเว้าหลายล้างถ้วยเนาะ
แต่ท้องก็บอกให้เราตกใจเราเรายังมีเวลาไปล้างถ้วยให้เจ้าอยู่
บ่แม่นนะ
แม่นเรายังเผาแต่ลูกเนาะ
เรายากลูกเราอยู่นี่เนาะ
เออเนาะพอดีได้มีแบบว่า
ลูกก็บ่สบายเนาะ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นได้เพิ่นบ่ได้คิดหยังหลายเพิ่นคิดน้ำเจ้าว่าสงสารนะอยากลงทุนให้เจ้าไปค้าขายผักคือเก่า
อืม
โดย
อาชีพที่เจ้าถนัดนะ
อืม
อ่าเพิ่นก็เลย
มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
อ่าเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ข่อยนี่สองพันบาท
อืม
โดย
อ่าก็บ่ฮู้ว่าสิลงทุนได้หน่อยได้หลายเฮาบ่ฮู้เนาะ
โดย
แม่น
ค่อยๆหมุนไปคือว่าเด้อเนาะ
ค่อยมนค่อยนั่นไปเนาะ
อ่าค่อยหมุนไปเด้อ
โดย
อ่าเจ้าต้องเฮ็ดให้ได้เนาะ
แต่เด้เงินนี่เนาะ
สองพันบาทก็จะได้อยู่ประมาณล้านปลายเนาะ
ล้านปลายเนาะเฮ้ยเนาะ
ล้านล้านสามล้านสี่
ล้านปลาย สาวเน็ตก็ค่อยมนไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ถ้ามีโอกาสกะ
เรือใบนั่นให้สามเมยนั่น
กำไรอหยังก็พอได้กินได้ใช้
สามเมยว่า
เพราะเรือทงสไลด์นะ
ตัวใดอะไร
โอ้ยจังหวะ
โดยเนาะกับสองพันบาทนี่กับเฮากับเสียมามอบให้ทางสาวแรดเนาะเฮากันเนาะ
โดย
โดยอาและสาวแรดเด้อนะ
โดย
โดยขอบใจเด้อ
อื
โดยนี่ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเด้อสาวแรดเด้อ
ม
โดย
เนาะ
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
อ่ามีแต่ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นบัดนี้
ก็ขอขอบอัน
ขอบบุญขอบคุณ
ขอบบุญขอบคุณ
เพิ่นดีใจหลายเนาะ
ทางผู้ใหญ่ใจดี
บอกมาถึกเดี๋ยวเนาะสาวแดดว่า
แม่เออเว้า
ตื่นเต้น
เว้า
ตื่นเต้นบ่
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วก็ขอให้เพิ่นเฮ็ดหยังก็
ได้ว่าซั่นซะ
ได้ให้
ได้ให้มีเนาะ
เจะเดินเรื่องๆเนาะ
แม่นเจริญรุ่งเรืองในการอ่าหน้าที่
ได้ให้มี
ในที่การงานเนาะ
การงานของเพิ่นเนาะแม
โดย
โดย
เลย
่น
เว้าก็บ่เป็นตื่น
อาลาก็เว้าเป็นครั้งแรกเนาะ
เพิ่นเพิ่นเว้าบ่ออก
แม่น
โดยอาอาบ่
เพิ่นตื่นเต้นเนาะเพิ่นก็
แม่นตื่นเต้นหลาย
เป็นหยังเนาะก็
โดย
ถือว่าครั้งแรกในชีวิตว่าที่ว่าได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดี
ครั้งแรกเนาะ
แม่น
เพิ่นก็บ่คิดว่าสิมีวันนี้เนาะเพิ่น
แม่น
โดย
ก็เลยดีใจไปหน่อยหนึงเนาะโดย
ก็ตื่นเต้นว่าซั่นซะเนาะบ่ติเพิ่นแน่เนาะ
โดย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 อ่ะบ่เป็นหยังก็ถือว่าอ่าในครอบครัวเพิ่นเขาว่าบ่ลงทุนซื้อผักก็คือสิไปซื้ออย่างอื่นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดย โดย
แม่น
เพราะว่าเฮาก็
ซื้ออย่างอื่นได้ว่า
ลูกอีกอย่างก็ลูกเพิ่นเด้ลูกเพิ่นบ่สบายอีกแต่ว่า
ไปใช้ ลูกคนบ่สำบายเนาะ หรือว่าไปหาเงินไปเอาหาหมอหาหยังน่ะเงินแบบใดเงินเจ้าเองหรือว่าไปยืมกู้ยืมเพิ่นบ่จังได
ยืมนำหมู่ก่อน
โอ
อ่านเพิ่นก็บางทีเพิ่นก็ไปใช้หนี้ก็บ่ว่าเพิ่นเนาะ
้
ยืมเท่าไรนะหลายบ่
อืมอีกอย่างลูกเพิ่นก็บ่สบายอีก
โดย
ยืมนำเพิ่นล้านหนึ่งก่อน
อ๋อหั้นเด้
ก็พอดีจุบแต่นี้
เอาลูกไปหาหมอนี่กู้ยืมน้ำญาติพี่น้องบ่หรือว่าในใด
แม่
โอ้เด็กไทยตัวนี้บ่ออกสี่ห้านี่บ่เนาะ
อืม
อืมกู้ยืมน้ำเพิ่นก็ล้านหนึงเนาะแต่ว่าการหันก็เป็นเงินเจ้าที่ว่าเก็บสะสมไว้แน่เนาะ
โอ้ย
แม่
อืมอืมอืมเนาะ
โดย
ก็ถือว่า
เป็นกำลังใจให้ ขอให้ลูกเช้าไว
เป็นกำลังใจให้เนาะกับถ้ามีผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าเพิ่นมองเห็นเนาะเข้ามาอยากช่วยเหลือ
สงสารเพิ่นตายอีกเนาะ
ทางครอบครัวสาวแรดเนาะก็
แม่น
โดย
สามารถช่วยเหลือได้แล้วก็ติดต่อทางเฮาได้เนาะ
โดย
ๆแม่น
เพราะว่าเฮาก็สิเป็นสะพานบุญให้นั่นแหละเนาะ
โดย
บ่น้อยบ่หลายก็บ่ติเนาะสาวแรดเนาะ
โดย
ขอแต่ว่าเพิ่นมองเห็นเนาะ
มีน้ำใจเนาะ
แม่
น้ำใจของเพิ่น
อ่า
เพิ่นอยากให้เนาะ
ดีใจอยู่ว่าเนี่ยมือตนสั่นนะทุกคนเลย
แม่น
มือตนสั่นโอ้ย
มือสั่นมือเย็นมาแต่เนาะ
เออ
มืออากาศร้อนร้อนจนเย็นนะทุกคนเลย
มันก็เย็นเย็นๆเนาะ
จักสิว่าแต่ขอยเฮือนเฮือนอะไรไข่ย่อยติ
ครั้งแรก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 
ครั้งแรกบ่นี่
เออ
แม่นครั้งแรกในชีวิตเลย
อ่า
ก็เลยตื่น
โดยโดย
ยังบ่มีแบบ
เต้นเนาะ
โดย
อ่า
อืม
แบบ
ยังบ่มีคนใด
ผู้ใหญ่เขามาช่วย
ยังบ่มีบอกดูว่าอะไร
ก็ แม่นแบบเพิ่นก็เวลานั้นเพิ่นก็มีอยู่ผู้ช่วยก็
เลย
บางเทื่อก็เพิ่นช่วยห้าร้อยอิหยังไปบัดนี้พันหนึ่งไปแบบนี้
เออ
เพิ่นก็ซอยไปอยู่หลายช่องซอยเนาะ
อืม
โดย
อ่า
อืมก็มีอยู่เนาะหากแต่ก็คือว่าเลยเพื่อพันไปหาร้อย
เลย
หากแต่เฮาก็บ่ได้ตีได้ว่าเนาะขอแต่เพิ่นช่วยเข้ามา
แม่
โดย
โดย
เออ
ก็คือทั้ง
น้ำใจของเพิ่นติบ่ได้เนาะ
น้ำใจเพิ่นเฮาก็ต้อนรับน้ำใจเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
อืม
มีกันเนาะ
นั่นแหละบัดนี้เพื่อนพี่น้องเลยอันนี้ก็แล้วแต่ลาสิไปเฮ็ดเนาะสิ
โดย
แม่น
ลงทุนขายผักคือเก่าก็แล้วแต่เด้อสาวแรดเด้อ
โดย
โดย
อ่าหรือว่าสิเก็บไว้ค่าหืดค่ายาลูกก็แล้วแต่นะ
หรือว่าเจ้าสิ แม่นเพราะว่า
โดย
ๆเพราะว่า
ลูกเพิ่นก็บ่สบายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กระทันหันโพดเนาะ
ท่านหัน
แม่น
อยู่กะ
เป็นเป็นช่วงปีใหม่เนาะอดไปเที่ยวเลยแม่ก็ได้
แถมบ้านเพิ่นก็มีบุญมีงานบ่บุญหยังมื้อนี้นะ
โอ้ย
บุญบั้งไฟ
อ่า โอ
อ๋อบุญ
ถือ้
อืม
วันไผเนาะ
ว่า
มีงานบุญบั้งไฟอีกมื้อนี้
มื้อนี้เนาะ
ถือว่าแป๊บเดียวเบิดเป็นเป็นล้านเนาะ
สาวแนทคือว่าได้ไปทางไหลเลยเนาะค่าลูกไข่
สาวแรดสาวแรดอืม
สาววาสนาก็เว้าผิดตลอดเนาะเคยติดปากแล้ว
เปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนชื่อเลย
เปลี่ยนชื่อให้ขึ้นตลอดเนาะ
อ่าเนาะก็บ่เป็นหยังก็ซื้อค่ายกันอยู่เนาะ
เออ
แนทแนทเนาะ
แลดเน็ตเออก็
อืม
อันเดียวกันเนาะ
แบบไรก็ได้
เดียวกันเลย
เจ้าของเพิ่นก็บ่ได้เห็นสิว่าดีหลายเด้
เอิ้นให้ก็งวกไปเลยเหรอ
เออแต่อยู่เพื่อนก็ไม่ตู้เก่าว่ามื้อนี้ก็
แม่
อื ไปเที่ยวเสน่ปีใหม่
ยังบ่ได้ไปทางไหนเลย
บ่ได้ไปทางไหนเลยอยู่แต่กับลูก
ไปแต่หกหมอ
ไปเที่ยวหมอ
ไปเที่ยวห้องหมอไปเรียนแพทย์เนาะ
หากนมา
โดยไปหาเยี่ยมแพทย์เยี่ยมโรงหมอโอ้ยเราไปพี่น้องเรียนยังบ่ทันจบอยู่เนาะไปเรียนแพทย์
พาลูกไปเรียนแพทย์ ยังบ่จบยังสิไปอีกอยู่ทางใหม่ปะ
โดยโดยเอาว่าหยอกเด้อไปพี่น้องเลย
ไปต่อ บ่หยอกกันเนาะ
อืมว่าหยอกได้เรายังเขินเรายังบ่หายสั้นนะก็สิว่าแต่ว่าเราอันยิ้มแย้มเนาะแม่นแม่น
เพิ่นยังสั่นอยู่เนาะ
เออ
อืมเนาะก็ถือว่าเอาก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะเฮ้ยเนาะ
โดย
แม่น
มีแบบนี้ก็ดีใจนำเนาะ
แล้วข้าวน้ำซ้ำปลาได้เจ้าไว้เห็นให้เห็นนายังมีกินอยู่บ่
ก็ยังสองศอก
มีสองศอกข้าวเปลือกหรือข้าวสาร
เขาเปิด
ข้าวเปลือก
สองสอบก็
อืม
คำซีก็สิได้อยู่ประมาณศอกข้าวสารเนาะ
สอบประสานก็สิได้อยู่ประมาณน้ำเดือนนี่แหละเนาะ
แม่นบ่แต่ก็บ่ฮอด แม่น
เข้าลุกได้เดี๋ยวนี้สีก็บ่ค่อยเต็มเนาะ
เขาเจ้าจะเอาหลายแม่นเขาเจ้าสิเอาหลายกว่า
พอเบิดเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้กินใช้บัด
ก็เอานำเอื้อยนำน้องก่อน
อ๋อยืมเพิ่นบ่หรือว่าไปขอ
อืม
ยืมเพิ่นก่อน
ยืม เอายืมแล้วบัดนี้เจ้าบ่ได้เฮ็ดนาสิเอาไสมาแทนเพิ่นบัดนี้
อันโตเพิ่นเฮ็ดนาหั้นแหละ
อ๋อที่คนไปเฮ็ดนาเจ้าหั่นบ่
แม่น
เพิ่นเอาเข้าให้ไปนี่เนาะ
เพิ่นมาเข้ามาให้แต่เจ้าไปแทนเอื้อน้อง
แม่น
อ๋ออืมๆ
แล้วก็แบบว่าบ่กุ้มนะต่อปีนี่แบบว่าต้องไปแทนหมู่อีกเนาะ
แล้วบัดนี้เขามีผู้มักผู้ฮักแต่มักเจ้าแต่เพิ่นมาเอาเจ้าไปลูกเป็นเมียนี่เขามีผู้พาเฮ็ดนาก็สิเฮ็ดบ่
ก็เฮ็ดคือเก่า
คือเก่าเนาะรถเด้ซะรถถอกรถไถเด้
พอ
รถก็มีแต่
มีแล้วเนาะ
อ๋อเพิ่นก็
ขาดแต่
โอ
มี
คนขับ้นะเราอะ
ขาดแต่คนไทยว่าซั่นเนาะ
ถ้าแต่คนไทยเนาะ
แม่น
ขาดคนไทยให้ไทยหน้าทุกคนเลย
แม่นอยู่
เอ้าผู้ใดไว้ผู้ใดได้แม่พี่น้องทั้งสาว
ผู้ใด ผู้ใดต้องการเนาะ
แรดเนาะแม่ทั้งสาวแรดต้องการคนอ่ามาทำให้ทำหน้าช่วยกันแม่พี่น้องเลย
ต้องการไถนา โดย
ด่วนๆบ่
ใกล้สิฮอดเด้อเด้อนี่เด้อเบิดเดือนนี้ก็แม่นแล้วเนาะ
ด่วนเลยด่วนเลย
<laughs> ตกกล้าเลยเนาะ
ถือว่าทำมีผู้มากผู้ฮักนั้นเอาแท้แน่นอนแม่นบอก
แม่น
โถ่
พอแต่ว่าได้คุยกันจะก่อนเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นกันยังบอกกล้ารับปากปานใดได้คนท่านได้คุยกันเนาะเฮ้ย
เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ต้องมักเพิ่นนำเนาะนำมักหนุ่มๆนำทั้งสองฝ่ายนั่นแหละฮักกันจังสิไปกันได้เนาะ
เออ อ่า โดย
แม่น
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฮักอย่างเดียวก็บ่ได้เด้อเฮ้ยเนาะ
โดย หากแต่อายุล่านั่นว่าง่ายๆก็อ้ายคนนั้นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เวียงก็ด้านน่ะเป็นคนอายุประมาณ51ปีนะ
อ๋อแบบอ้ายเลยค่ะอ้ายอยู่คนอยู่นอกอะ
อ้ายอยู่ต่างประเทศก็50ปลายปีคือกัน
แต่ว่าหากเป็น
อืม
หาแล้วว่าว่า
ได้ดิดกันเนาะ
ถ้าว่าไล่กับอ่าน้องคนนี้น่ะแล้วว่าสิดูแลทุกอย่างเลย
อืมเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่พอสมควรน่ะเนาะ
อ่า แม่นอันอันผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้เพิ่นฮักชาวเน็ตแบบน้อง
แบบน้องแบบน้องเนาะ
เออถ้าว่าแบบเพิ่นมักฮักน้องชายอย่างเพิ่นก็แบบว่า เออให้เอากันคอยก็สิดูแลหั้นนะเพราะว่าซั่นซะ
ดูแล ดูแลน้องไผ่กับน้องชายเนาะ
เออแล้วก็ว่าง่ายๆก็อนาคตข้างหน้าก็จะให้ทั้งน้องนี่ค้าขายได้ป่ะ
แม่นอยู่เนาะ
เพราะว่าน้องน่ะเป็นแม่ค้าอยู่แล้วเนาะค้าแม่ค้าขายผักนะทำค้าขายเครื่องขายกระต้มขนมก็ขายได้ที่ของล่ะ
ได้ได้
เออขายอยู่สามจะมาเป็นแต่ขายผัก
เพิ่นก็เป็นแม่ค้าอยู่แล้วเนาะในความคิดเพิ่นก็ขายได้เบิดเนาะ
โดยโดยอ้ายเราทุกคนเลย
เราก็สิเป็นหลายอย่างอยู่เนาะเราก็สิเป็นหลายอย่างอยู่อะ
โดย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 
แม่นอยู่เนาะ คะแนนวานมีทุนเนาะ
อ่า อ่าแม่นแม่นพอแต่ว่ามีทุนลงทุนลงฮ้อนเนาะ
อืม
แม่น
อื มอืมอืมโดยเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ดีใจน้ำเพิ่นมื้อนี้
แม่น
โดย
ดีใจอยู่ว่าความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้นะฮะ
ยังบ่หายสั่น
ความรู้สึก ยังบ่
ยังบ่
ยัง
หายสั่น
หายสั่น
หายสั่นอีกอยู่เนาะยังคิดมอมอยู่เนาะยังโอ้
โอ้ยเราเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ใจดีแท้ว่ะ
เออก็ถือว่าคนบ่เคยรู้จักกันเนาะเพิ่นยังฝากเงินมาให้เฮาเป็นลงทุนลงฮ้อนนะ
แม่นอยู่เนาะ
แม่นแม่น
เปิดก็เลยสั่น
เออก็เลยสั่น
มันก็เลยสั้นนะว่าซั่นซะ
จักเป็นไผเด้แบบเด้ไรเด้หน้าตาแบบใดเด้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นคิด
แม่นแม่น
คิดอยู่นะตอนนี้
คิดอยู่นะตอนนี้กำลังสั่นอยู่
คิดอยู่บ่คิดอยู่บ่คิดอยู่ติเออโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าสาบัดนี้เนาะก็ถือว่า โอเคนะท้าวกันเนาะถือว่า
โดย
แม่น
หลายนาทีแล้วบ่
โดยก็หลายอยู่เนาะ
โดย
หลายอยู่เนาะ
ก็ให้ขึ้นได้พักผ่อนบุงดูดูแลลูกขึ้นเนาะ
แม่น
เพราะว่าลูกบ่สำบายเนาะ
ได้ดูแล้วก็สิได้ไปดิ่นบุญอยู่บ่บ่แดงนี่ฮะ
ให้เพิ่นหากินข้าวกินน้ำเนาะ
ฟังเบิ่งนั่นแหละ
ทางเบิ่งอาการของลูกเนาะ
ฟังเบิ่งเนาะ
แม่น
ถ้าว่าลูกภายในก็สิไปจอบไปซ่องเบิ่งอยู่ดอก
เบิ่งขึ้นจุดบังไฟพาลูกไปเที่ยวในอยหน่อยหนึงเนาะ
บุญบ้านใกล้ๆนี่ติ
เออเนาะว่าจอบคือจอบหาจอบผู้ว่าแต่เนาะไปจอบ
เออ
จบบุญ
โดยโดยอาจังใดก็ถือว่า ยินดีนำเด้อชาวแรดเด้อเนาะก็มีคนมา
โดย
โดย
คนฮักก็ขอให้เจอคนดีๆเนาะ
โดย โดย
มาดูแลครอบครัวเจ้าพา
โดย
สู้ๆหั่นแหละเนาะ
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าพาสั่งพาหาแหละ
โดย
ผู้พวกเฮาเป็นแม่ซื่อหรือว่าสะพานความฮักก็อยากให้เจอคนดีๆเนาะ
ก็ดี แม่นอยู่เนาะให้เจอคนดีๆให้แหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ให้สมบังพร้อม
โดย
ถ้าเจอคนดีๆอย่าลืมพวกเอื้อยเด้อลองแรดเด้อ
ลืมกับว่าพวกข้อเดือนบ้านได้เนาะ
อ่าโดยโดยเนาะ
บ่ลืมดอก
โดยเนาะลาขึ้นก่อนเนาะเว้าลายกันยังยาวยังยืดเนาะโดยสบายดีสาวแนท
จ้าจ้า โดยอาจังใดกลับก่อนเนาะสบายดีเด้อ
เลิศ
โดย
สาวแรดเด้อเนาะ
โดย
จากได้โอ้ได้ลงกับสาวแนทเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
สบาย
อันนี้ก็คือเพื่อนของสาวแดดเนาะเพื่อนของสาวแดดนี่เพื่อนของคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกน้อยเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายเนาะ อันเป็นปอดว่าซั่นคนตัวน้อยๆตัวเล็กตัวเล็กนะเนาะ เป็นบ่สำบายกับปีใหม่สงกรานต์ก็บ่ได้ไปเล่นทางใดก็ไปอยู่แต่โรงพยาบาลเนาะเพราะว่าดูแลลูกลูกบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคันเข้าใจขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ขึ้นก็เป็นแม่ค้าขายผักขายหญ้าเนาะก็คือว่านี่ก็คือสวนผักของขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ขึ้นกับบ่มีทุนมีห้อนหลายปานใดก็ได้บ่ค่อยได้ซื้อมาปลูกช่วงนี้ก็อยากปลูกยากแน่น้อยนึงเพราะว่าอากาศร้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอากาศร้อนต้องปลูกผักก็อาจสิยากผักก็เป็นราคาแพงเด้ช่วงนี้เนาะถ้ามีโฮมหรือว่าถ้ามีทุนก็เฮ็ดเฮ็ดโฮมหรือว่าซื้ออันผ้าดำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาขังแล้วก็ปลูกแบบนี้ก็สิได้อยู่เนาะผ้าเพราะว่ามันถึกแดดจ้าแห้งก็คือว่าผักก็บ่ค่อยมักอากาศร้อนอยู่แล้วเนาะผักสวนครัวคือว่ามีผักอีตู้หรือว่าไหวนางรักเนาะคนไทยเขาเอิ้นไหวนางรักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านชาวบ้านเอิ้นผักอีตู้เนาะก็มีมีต้นหอมต้นยางนี่แหละหลายอย่างผักสวนครัวเนาะก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นคนที่ดูมันขยันทำมาหากินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้ามีทุนมีฮ้อนก็ซื้อไปขายน้ำขึ้นมาเนาะถ้าผู้ใดสงสารเมตตาใจบุญใจดีอยากซอยเดือขึ้นก็ซอยได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าอยากมาจีบมาลมมาโอ้มาลมเป็นสร้างครอบครัวมาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าซอยขึ้นก็มาได้เลยเด้อรถไถก็มีนาก็มีแต่ว่าขาดคน คนเห็ดคนสร้างคนไทยหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดสิมาก็มาช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงสิเข้าลำเกี่ยวลำหน้าเลยเนาะเพราะว่าเดือนหกใกล้สิเดือนหกเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสาวาสก็สขอตัวล่ำลากับบ้านสะก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อ FC สาวาสนารายที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวาสนามาโดยตลอดเนาะสิได้ลำลาไว้ใช่มีสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี